สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชามเดเลสค่ะ เลขที่สาม Sec A ค่ะ
ดิฉันนางสาวกุธิดาอยู่แสงเลขที่ ยี่สิบ Sec A ค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ รูปแบบการเรียนตามแนวคิดแบบไฮสโคป
รูปแบบแนวคิดของไฮสโคปนะคะ ไฮสโคปเป็นรูปแบบที่มีต้นแบบมาจากสหรัฐอเมริกา มีแนวคิดมาจากทฤษฎีของเพียเจ เป็นการสอนโดยการใช้ผสมผสานกับที่วางแผนไว้ เน้นให้เด็กได้ลงมือทำด้วยตนเองอย่างอิสระค่ะ เป็นสิ่งที่เด็กเสนอให้กับคุณครู จากนั้นคุณครูจะออกแบบมาเป็นกิจกรรม การจัดเตรียมสื่อให้เหมาะสมค่ะ แล้วเด็กจะมีการวิเคราะห์แก้ปัญหาด้วยตนเองค่ะ
แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ระยะเริ่มต้นในการใช้ทฤษฎีพื้นฐานการพัฒนาการทางสติปัญญานะคะ ของเพียเจค่ะ ที่เน้นการเรียนรู้แบบลงมือกระทำค่ะ และต่อมานะคะได้มีการผสมผสานทฤษฎี และแนวคิดอื่นได้แก่ทฤษฎีของลิกสันค่ะ เรื่องการให้โอกาสเด็กเป็นผู้ริเริ่มนะคะ แล้วก็เล่นกิจกรรมต่างๆ อย่างอิสระ และทฤษฎีของไวกอสกี้นะคะ เรื่องปฏิสัมพันธ์และการใช้ภาษาค่ะ ปรัชญาและหลักการของการสอนนะคะ การเรียนรู้แบบลงมือกระทำจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการจัดกิจกรรมที่พัฒนาเด็กอย่างเหมาะสมกับการพัฒนาการเรียนรู้แบบลงมือกระทำนะคะ กระทั่งสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง องค์ประกอบการเรียนรู้แบบลงมือกระทำได้แก่หนึ่งค่ะ สื่อ ห้องเรียนที่เด็กได้เรียนรู้แบบลงมือกระทำนะคะ มีเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลายเพียงพอค่ะ สอง การสัมผัสค่ะ การเรียนรู้ด้วยการลงมือกระทำเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งกายและใจค่ะ สาม นะคะ การเลือกค่ะ เด็กค่ะจะเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมจากความสนใจนะคะ สี่ ค่ะ ภาษาและการคิดค่ะ เด็กนะคะได้อธิบายว่าตนกำลังจะทำอะไรและเขาอยากจะมีโอกาสที่จะพูดสื่อสารด้วยภาภาษาทางกายแล้วก็ขณะที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมค่ะ
หลักการของไฮสโคปนะคะ สามารถสรุปเป็นแผนภูมิภาพวงล้อแห่งการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้แบบลงมือกระทำนะคะ ประสบการณ์สำคัญที่ริเริ่มคือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กค่ะ กลยุทธ์ปฏิสัมพันธ์ การกระตุ้นส่งเสริม การแก้ปัญหา การจัดสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้นะคะ คือพื้นที่สื่อการเก็บ กิจวัตรประจำวันนะคะ คือกลยุทธ์ปฏิสัมพันธ์นะคะ การกระตุ้นส่งเสริม การแก้ปัญหาค่ะการประเมินค่ะ คือคณะทำงาน บันทึกประจำวัน วางแผนกิจวัตรประจำวัน การประเมินพัฒนาการค่ะ การจัดการสอนนะคะ พร้อมตัวอย่างค่ะ การวางแผนนะคะ คือคุณครูจะให้เด็กสามารถเลือกกิจกรรมการเรียนของตนเองได้ค่ะ การปฏิบัตินะคะ เด็กสามารถปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ เพื่อเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ และการแก้ปัญหาด้วยตนเองค่ะ แล้วก็การคิดทบทวนนะคะ คือ หลังที่เด็กทำเสร็จนะคะ เด็กต้องทบทวนใบงานของเด็กค่ะว่าทำเกี่ยวกับอะไรค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีการใช้สื่อการสอนที่หลากหลายค่ะ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติและประสบการณ์จริงค่ะ วัสดุที่ใช้ในการทั่วไปเลยนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ การบิดเบียนค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือวัตถุเครื่องมือที่นักเรียนสามารถจัดการเพื่อสำรวจและทำความเข้าใจแนวคิดได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นบล็อกปริศนา การนับลูกปัดค่ะ สองค่ะ อุปกรณ์ช่วยการมองเห็นค่ะ อุปกรณ์ช่วยการมองเห็นนะคะ เช่นแผนภูมิ โปสเตอร์ แผนภาพ และรูปภาพค่ะ สามนะคะ หนังสือและวรรณกรรมค่ะ ก็คือจะเป็นสื่อการอ่าน รวมถึงหนังสือที่มีข้อความให้ข้อมูลค่ะ และบทกวี ใช้เพื่อดึงดูดนักเรียนในการพัฒนาการค่ะ สี่นะคะ เครื่องมือในการทางเทคโนโลยีค่ะ เครื่องมือเทคโนโลยีนะคะ ได้แก่ค่ะ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ไวท์บอร์ดค่ะ ห้าค่ะ อุปกรณ์ศิลปะค่ะ ใช้วัสดุเช่นดินสอสี ปากกามาร์กเกอร์ สี ดินเหนียว และวัสดุงานฝีมือเพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ค่ะ หกค่ะ อุปกรณ์กลางแจ้งค่ะ อุปกรณ์เล่นกลางแจ้งเช่น ลูกบอล เชือกกระโดด จักรยาน และเครื่องมือทำสวนค่ะ ถูกนำมาใช้เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทางกายภาพและการสำรวจกลางแจ้งค่ะ เจ็ดค่ะ วัสดุวิทยาศาสตร์ค่ะ เช่น แว่นขยาย กล้องจุลทรรศน์ อุปกรณ์ห้องปฏิบัติการ และพืชค่ะ ถูกนำมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการสำรวจทางวิทยาศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ได้เกิดการคัดเลือกอย่างที่ เพื่อให้โอกาสในการเรียนรู้เชิงลึกค่ะ ประสบการณ์จริงและการสำรวจในด้านต่างๆ การพัฒนาการค่ะ
การจัดสภาพแวดล้อม การเรียนรู้ของเด็กตามแนวคิดไฮสโคป สภาพแวดล้อมเปรียบเสมือนครูคนที่สาม และเป็นส่วนหนึ่งของวงล้อแห่งการเรียนรู้ มีสาระควบคุมสามเรื่องได้แก่ หนึ่ง พื้นที่ เด็กต้องการพื้นที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ พื้นที่ในการใช้สื่อต่างๆสำหรับทำกิจกรรม หนึ่ง พื้นที่เก็บของใช้ส่วนตัวของเด็ก สอง พื้นที่ทำกิจกรรมกลุ่มใหญ่ สาม พื้นที่ทำกิจกรรมกลุ่มย่อย สี่ พื้นที่สำหรับมุมเล่น มุมพื้นฐาน ห้า มุมประกอบด้วย มุมหนังสือ มุมบล็อก มุมบ้าน มุมศิลปะ และมุมของเล่น ห้า พื้นที่เก็บของใช้ครู
สอง สื่อ มีทั้งสื่อสองมิติ สามมิติ สื่อสำหรับเด็กจะเริ่มต้นจากสื่อที่เป็นรูปธรรมไปสู่นามธรรม การเลือกใช้สื่อต้องเหมาะสมกับวัย วุฒิภาวะ ความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของเด็ก ตัวอย่างสื่อในมุมต่างๆ มีดังนี้ มุมบล็อก ควรมีสื่อสำหรับก่อสร้างสื่อที่แยกออกและประกอบได้ มุมหนังสือมีหนังสือประเภทต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มุมศิลปะควรมีกระดาษประเภทต่างๆสำหรับวาดและมีอุปกรณ์สำหรับการระบายสี มุมบ้านมีชุดเครื่องครัวมีอุปกรณ์สำหรับการเล่นบทบาทสมมุติ มุมของเล่นมีอุปกรณ์เล็กๆสำหรับเล่นแยกประเภทอุปกรณ์ที่แยกส่วนประกอบใหม่ได้ ระบบจัดเก็บสื่อประกอบไปด้วย สื่อที่เหมือนกันจัดเก็บและจัดวางไปด้วยกัน ภาชนะบรรจุสื่อควรโปร่งใสเพื่อให้เด็กมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้ง่าย และควรมีมือจับเพื่อให้สะดวกในการขับเคลื่อนขนย้าย การให้ การใช้สัญลักษณ์ควรมีความหมายต่อการเรียนรู้ของเด็ก สัญลักษณ์ทำมาจากสื่ออุปกรณ์ของจริง ภาพถ่ายหรือภาพสำเนา ภาพวาด ภาพโครงร่างหรือบัตรคำ ติดคู่กับสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง
สภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียน หมายถึงพื้นที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งและสนามเด็กเล่น โดยทั่วไปประกอบด้วยเครื่องเล่นประเภทต่างๆ เช่น ไต่ ปีน ลื่น ที่เล่นน้ำ ที่เล่นทราย แปลงเพาะปลูก พื้นที่สวนครัวเล็กๆ เนื่องด้วยสภาพแวดล้อมมีผลต่อพฤติกรรมทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ โปรแกรมไฮสโคปจึงให้ความสำคัญการจัดพื้นที่เหมาะสมสภาพแวดล้อมการเรียนรู้แบบลงมือกระทำ ให้โอกาสเด็กในการเลือกและตัดสินใจ ทั้งนี้ผู้ใหญ่จะเป็นผู้จัดแบ่งพื้นที่เป็นมุม ต่างๆ เพื่อสนับสนุนการเล่นของเด็ก จุดเด่นของไฮสโคป หนึ่ง การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ขอบเขตสูง ส่งเสริมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ โดยที่นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างแข่งขัน สอง ประสบการณ์จริง แนวทางไฮสโคปเน้นประสบการณ์เรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง ช่วยให้นักเรียนได้สำรวจและโต้ตอบกับสื่อการเรียนการสอน สาม การสอนเป็นรายบุคคล ไฮสโคปตระหนักดีว่านักนักเรียนแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความต้องการการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป สี่ การพัฒนาสังคม แนวทางขอบเขตสูง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสังคมเป็นอย่างมาก ส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกความร่วมมือ และทักษะการแก้ปัญหาข้อขัดแย้งในหมู่นักเรียน
ค่ะจุดด้อยนะคะหนึ่งค่ะใช้เวลานานค่ะ การปรับใช้แนวทางขอบเขตสูงจำเป็นต้องมีการวางแผนและการเตรียมการอย่างรอบคอบค่ะ ครูต้องใช้เวลาอย่างมากในการออกแบบและจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ สองค่ะ การครอบคลุมเนื้อหาที่จำกัด เนื่องจากการเน้นการเรียนการสอนแบบเชิงรุก การสอนแบบรายบุคคล แนวทางไฮสโคปนะคะ อาจไม่ครอบคลุมเนื้อหาที่หลากหลายค่ะ สามค่ะ การฝึกอบรมค่ะ การนำแนวทางไฮสโคปไปใช้อย่างเหมาะสมนั้น ครูต้องมีความเข้าใจในอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปรัชญาและวิธีการการพัฒนาการฝึกอบรมทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าครูมีทักษะและความรู้ที่จำเป็นค่ะ
งานวิจัยเกี่ยวข้องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ การประเมินหลักสูตรการจัดประสบการณ์ตามแนวคิดไฮสโคปของเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย มหาสารคามฝ่ายประถมค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องที่สองค่ะ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดไฮสโคปร่วมกับการเล่านิทานเพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องที่สามนะคะ การจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามแนวคิดไฮสโคปเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และความกล้าแสดงออกของเด็กปฐมวัยค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องที่สี่ค่ะ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวคิดไฮสโคปของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเรื่องที่ห้าค่ะ การจัดกิจกรรมศิลปะจากต้นไผ่ตามแนวคิดไฮสโคปเพื่อพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ